วิดีโอนะคะ ขอดูบ้านพักหน่อยนะคะ
อ๋อนี่คือทำวิดีโอ
บ้านพักนี่ชั้นที่สองนะคะ
เข้าห้องน้ำไอ้เข้าห้องน้ำห้องแรกกันสิไปไหนอ่ะ
อ๋อค่ะไปที่ห้องน้ำห้องแรกก่อน ไปดูห้องน้ำห้องแรกค่ะห้องน้ำห้องแรกนะคะ
เสนอนำเสนอห้องน้ำค่ะ อันนี้
ห้องแรกนะคะ นี่เตียงนอน มีโทรทัศน์
เตียงเตียงอันนี้มานี่มานี่
เปิดเข้ามานะคะ ห้องน้ำนะคะ เห็นไหมคะห้องน้ำ
เห็นไหมคะสวยๆอย่างนี้ค่ะสวยเยอะด้วยค่ะสาวสวย
โอ้ โห
นี่เดี๋ยวคืนนี้เราจะอาบน้ำห้องนี้กัน
สวัสดีค่ะ ห้องนี้นะคะห้องอาบน้ำ
เราจะนอนรวมเราจะอาบรวมกัน
เราจะนอนที่นี่ด้วย
ห้องน้ำใหญ่มากค่ะ
สวย
เอาลองใครสักคนนะคะ ลองถอดแล้วอาบน้ำดูนะคะเร็ว
น้องพลอย
ไม่ใช่แล้วค่ะ
พลอยพลอย
กัน
พลอยเร็วๆเธอตัวเธอ
ไม่สันทัด
ตัวเธอเร็วๆ
ไม่ กลัวมาก
ขาวเลยอ่ะ ตัวเธอขาวทุกคนเลยอ่ะทำท่าเหมือนจะออกจากห้องน้ำได้ไหมคะ
ไม่ อาบน้ำแล้ว อาบน้ำด้วยกัน กลัวไม่ออก
พลอยมาถือให้แป๊บนึงสิคะ ขอพี่อยู่ในกล้องบ้างสิคะ
อาบน้ำเร็ว
มาถือให้พี่
อู้น้ำสระผม
ขออยู่ในกล้องบ้างนะคะ
สระผมสระผม สระผม
ขออยู่ในกล้องบ้างนะคะ อยู่ในห้องน้ำนะคะอันนี้
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวลูกค้า
นะคะ
อย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ค่ะ ลูกค้าคะไม่ทราบลูกค้าจะเลือกตู้เบอร์ไหนดีคะ นางงามตู้กระจกมีให้เลือกอยู่ทั้งสี่ท่าน
นี่นะคะ
เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ